เปิดยอดหนี้รายคนนานาไรบีนา ชวนแก๊งนางฟ้าลงทุนทิพย์อึ้งมีคนโดนหนัก 40 ล้าน กลายเป็นประเด็นร้อนกลางวงการบันเทิง หลังรายการโหนกระแสวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมา หนุ่มกรรชัยเปิดข้อมูลช็อกเกี่ยวกับคดีของนานาไรบีนา ที่ถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวจากบ้านพักด้วยข้อหาฉ้อโกงประชาชน และพรก.กู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน และก็ทำเอาช็อกเมื่อรายการเผยตัวเลขที่นานาชักชวนเพื่อนสนิทรวมถึงสมาชิกแก๊งนางฟ้าให้ร่วมลงทุน ในธุรกิจทิพย์ที่ไม่มีอยู่จริง โดยยอดที่ถูกเปิดเผยมีดังนี้ เจนี่เทียนโพสุวรรณ 2.9 ล้านบาท พอลล่าเทเลอร์ 4.3 ล้านบาท เจนสุดาปานโต หนักสุดในกลุ่มถึง 40 ล้านบาท ข้าวโพด 24 ล้านบาท และมีผู้ไม่เปิดเผยรายชื่ออักษรย่อทอทหาร 45 ล้านบาท และอักษรย่อนอนหนู 28 ล้านบาท ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนค่ะ เพราะผู้เสียหาย 17 คนยังไม่รวมของดีเจดาดา เพราะยังไม่ได้เข้าแจ้งความ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ